ดื่มบาไตบ่ไหนไปไปจัะบม่ได้มีเลยติแอเปกเารอแรกทำกำกอแล้วเจ้าเคลียอันพวกเศษบล็อกเศษยังออกเลยออกไว้ทางนอกมันยังปลกใหม่พวกยังเคลียออกเบิดแปรับปับไปแต่ละห้องแต่ละห้อง ถ้าว่นนาวเพื่อนนั่นถ้าว่าโกเพื่อนเจ้าเล่วนี่เจ้โบโาบัวพ่ไปเห็ดน้ำโมกียาเบี้ยเห็ดของเจ้าก่อนเนี่ยไอพี่เบงอันเบี้ยให้เกินโยนปั๊มของเจ้าก่อนพี่น้องเพื่อสุขสุขคนมันจะมองสปอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสด,ดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีอกนะคงว่าเป็งใจใจกันหน่อยพี่น้องเลยเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะ พ่อๆกับ็มาเวียงมมนีอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้พี่น้องเลยสซมเร็จให้เอฟซีเบิ้งหรือว่าเมย์เมย์อ่าหลายหลายคนเนาะที่ว่าคอยให้กำลังใจนะพี่น้องอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเลยอย่างใดก็มาเบิ้งมาชมนมกันพี่น้องเนาะอ่าระหว่างที่ว่าเาเอาปูน้อยยังมาแค่น้องเจ้าเล่ย์เมช็์เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่ามาเบิ้งนมกันพี่น้องว่าอีอ่าแล้วหรือว่านั่นเพราะว่า ตามที่วิวเพียงที่ไรนี่นาชี่าสาบก็เรือเรือเล็กน้อยแล้วก็สีอันมะเทพื้นนำ้ำอะไรพี่น้องแต่ว่าต้องรอไปก่อนอ่าถามบอกพ่อเขาจะซื้อเข้ามาเพิ่มอีกซื้อมาเธอเล็กเธอหน่อยอะไรพี่น้องเขาจะชื้อมาลายก็จะหน่อยมันเรือมันยังน,งนะพี่น้องเขาจะเอาเงินไปเห็ดอ่าอย่างอื่นในส่วนอื่นนำ้ำพี่น,อน้องเนาะทังได้ก็มาเบิ่งมาชมต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรีวิวทางเรือนองไม้พี่น้องก็เป็น แอมผาแล้วน้องเพียงเนาะไปเบิ่งไปชมกันพี่นอ้องอ่าพี่เนาะเบิ่งชมกันเลยเนาะเพื่อนของน้องใหม่พี่นอ้องเงียมผาไว้ สีแด,ด,ง,ด,ง,ง,ดง,งด้านข้างนี้เดือยเอ็มอีกห้าฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็เลยอีกสองด้านของด้านฝั่งทางในจะเป็นไม้เชื้อราเพิ่ว่าฝั่งทางในจะเป็นไม้เชื้อราเป็นใจเนาะ เดี๋ยวจะติดประตูบานประตูมันยังใชัยให้นะพี่น้อยทางทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถึงไปแอมเป็นตวนไปทางตัวลมนี่ครับพี่น้องเนาะเดิมเป็นรูปเป็นร่างแล้วบ้านนี้พี่น้องเดิมเป็นรูปเป็นร่างแล้วบ้านเดินโลเบินคู่กบใหม่ยังไม่ได้มาเลยเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผโใหม่คือว่าบม่ดได้ทนั้นเลยอ้องห,หน่อยเคลื่อนน้องไม้นี้ขาแล้วเป็นเช็ดเลยนี่เดี๋ยวเพื่อนจิขึ้นเลยจะกที่มาอยู่เลยไปจากนอนพี่น้องเทางเบิร์พี่น้อง ข่าวเบื้องนี้บ่บันขาเบื้องนี้ก่อนบ่เต็มเลยเนาะตัวนั้นได้จ่ะตัวตัวนั้นเพื่อนจะเอายังอัดตัวนะทำไมคือกันบ่เอาปนอัดไปเลยโอ้ตมเลเาะตัวทางเบื้องใต้นี่ยเอาแป้นใจเลยบ่อ๋อ ใส่แล้วใส่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางเดืเินทางในจุดที่ห้องห้องนอนห้องยังนี่แหละพี่น้องในจุดในจุดพวกนี้นจะเป็นเจ้าไม้่าเชลาชสยท้งทั้งในรอบๆเนาะทางฝาทางในนี่เป็นเจ้าไม้เชลาชสยแล้วก็ นะเป็นห้องมาพี่น้องเนาะห้งองตึ๊บเช็คเอ็มได้พักพี่น้องเลย,ยน,นห้องนอนเป็นประตูหน้าต่างเปิดน,อน้องนี้ตู้บุ้งกวางนาะพี่น้องเปิดน้องนี่นี่เปิด ใช่ขาดบวเอาแนวอนเ่พลวเอาแนวเขียนอีกกดหาแนวเขียนเแนวเขีนนี้กดเานว้ขีน ไปเดียวนี่เนาะนะนั่นหละนั่ละต้องอานตอเนี่คืออะไรชนี้มันัดกัปตามรถฮะตามไปบัฟีคืออันนี้โอ้จาเดียบอสคอยมาคืนนึงแล้วนึงามาจาเดียเ้นไปหายที่ร้านกอะไระนี่นีนี่่

ไม่มันเปียกขี่ขี่กบมันตันหูจะดูไม่มันเปียกมันอยากตันนะ จะมาเบิ่งทั้งทั้งน้นองนีพันธิเตคานพักน้องตุ้ยทองกับน้องดับเตย์คานอยู่ทางกำลังจอดเล็กเจาะขึ้นใส่จอด,ดอย่าง 走迈嘞。 Cái nón đó, phần biển, phần thập mạng này, chứ cháu không cái nón đó không Nó, nó đột phần, đột phần phê, phần nhanh sổm nhau Ủa, màu phai มีตะมีอันนี้ใช่ไม้บวชแล้ว เป็นยังไงอืมนี่ๆๆจะตกเลยไปเด้อเออนี่เลยอืมนั่งดูใกล้เราก็เห็นนะดูใกล้ถึงขั้นกี้เลยค่ะ

ได้เีอ๋อเอาไเกีมึงเอไปได้กีมดเดี๋ยวม่าไ่บวก่ไร้ึงกด้ดื้มไปจกักดื่มบาไปนาไปไปจกักไม่ได้มีเลย แรงทำกำกอแล้วเดี๋ยวเคียทันพวกเศษบล็อกเศษย,ยังออกเลยออกไว้ทางนอกมันยังพวกใหม่พวกยังเคลียออกเบิดแบบปรับปรับไปแต่ละห้องแต่ละห้อง้ <Okay. S 1> าวเพินน่นอัน้าวะก่อเพื่อนเจ้าแล้วนี่เจ้าบุฟฟอไปเห็ดน้ำมูกยาเบี้ยเห็ดของเจ้าก่อนเนี่ยไอพิเบ็กอันเบี้ยให้เห็ด <Okay. S 1> อ่าฟับของเจ้าก่อน นคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเันอย่างไดก็มาเบิ่งมาชมในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ขอจบลงไว้ก่อนพี่น้องน้องๆเฮ็ดเวียเฮ็ดงานอยู่ทางนี้แล้วพี่น้องกัยเพื่อนน้องจ้อยเนาะก็อยากให้เพื่อนเลี้วไวๆเราพออยังก็อยากให้เพื่อนได้ออกมาอยู่เพื่อนของตัวเองเนาะสิ่งที่ว่าโบเคยมีอ่าในชีวิตบ่อยง่ายใช่พี่น้องกันตะกี้ก็อยู่แต่เทียงให้เทียงหน้าไปสิวันนี้ก็มาแล้วก็มีแล้วก็ คือว่าผ่านพ้นไปในจุดนี้เขาอยากให้น,น้องเพิ่นเห็นความสำเร็จเนาะอยากมีเงินมีชานขึ้นมูอพี่น้องเนาะแต่อยากให้ได้ให้มีขึ้นมูนอนั่นี่ยอ่าเลยเป็นเห็ดตัวนี้แหละเป็นเหตุเป็นปั๊บตัวนี้ให้เป็นดึงดินตัวนี้ลงมาออกมานี้พี่น้องเขาก็จังสีอ่าคอยบอกคอยสอนน้องไปนะเนะี่ยคือว่าน้องจ้อยกับน้องดาวนอนพี่น้องนองดีเอาเวียงอ่า พ่อแม่พวอแม่มีแม่ค่ะชือโบมีนะพี่เนาะมันก็เลยแบบเป็นแบบสงสารเพื่อนเราเป็นแล้วกังใดจะฝากน้ำบาส่งโค้นั่นะที่เข้ามาติดตามคอยับชมคลิปช่องยูทูของวิ่งใจใจกันหน่อยหน่อยสีเนาะคลิปนี้ก็สีพอรับมาไปก่อนถ้าว่าพิดพาดกันใดก็ต้องกลับขอโทษขอไปเลยเลยเลยนะงั้นถ้าว่าพิดพาดกันใดก็ต้องกลับขอโทษขอไปไลย์ นี่ก็ลาไปแล้วพ <Okay. S 1> ี่น้องเอ้ยขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีไ้ทุกคทุกคนเนาะ